อยากหาความรู้เรื่องงบการเงินนะครับ อยากดูงบการเงินเป็นนะครับ หาหุ้นดีๆเป็นนะครับ ก็แนะนำเล่มนี้นะครับ คัดสรรหุ้นนะครับ จากงบการเงินนะครับ กลยุทธ์วิเคราะห์งบการเงินจากธุรกิจต่างๆ เฟ้นหาหุ้นดี มีโอกาสเติบโตในอนาคตเพื่อลงทุนในตลาดหุ้นอย่างมั่นใจนะครับ หนังสือดีมากนะครับ เป็นหนังสือ 4 สีนะครับ รู้จักงบการเงิน ค้นหางบการเงิน โครงสร้างนะครับ เอกสารงบการเงินนะครับ เริ่มอ่านงบการเงิน แกะงบการเงินนะครับ แล้วก็มีพวกนะครับ บริษัทดังๆนะครับเนี่ยของแต่ละแบรนด์นะครับเนี่ยเขาก็มีแกะงบการเงินให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของคำถามของงบการเงินนะครับ หนังสือประมาณนี้นะครับ สีสีเข้าใจง่าย การ์ตูนสวยสดใสอ่าน แล้วก็สบายตานะครับเนี่ยการ์ตูนน่ารักด้วย ผมใส่ตะกร้าไว้ให้นะทุกคนนะ จัดได้เลยนะครับ งบการเงินจ้าจ้า